เอาครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดานุมได Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรเนาะเอ้า มื้อนี้กะมาเบิ่งอีกครับต่ออีกจักคลิปหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อวานก็เดี๋ยวบุญบันโคกใหญ่ครับผม เพื่อนให้จิรวยครับ บ่มีเวลาเลยพี่น้องค่าอยากน้ำบุญเดี๋ยวบุญ <laughs> เอามาเบิ่งแต่เช้าครับมื้อนี้ งานเกี่ยวกับปล่อยไปไล่งานแล้วครับเขามาบอกกับปล่อยให้เขาเกี่ยวไปไล่งานละ รถเจ้าของบ่แล้วครับ อ่าคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์ดูครับตัวไหนมันหอนเนาะ อ่า ถ้าเกียร์หอนนี่ก็ มันมักจะเกิดจากอ่าเฟืองครับเฟืองเป็นตามมดหรือว่าเฟืองกิวครับพี่น้องมันกิวมันจอย มีห้อยแล้วครับสังเกตเบิ่ง ครับ อ่าเดี๋ยวมาอธิบายให้ดูอ่าหลักการมันก่อน ระบบมัน ตัวนี้เป็นอ่าเพลาปั๊มนะครับเนี่ยส่งไปให้ปั๊มไปขับปั๊มครับปั๊มก็จะขับมาให้เฟืองตัวนี้นะครับเนี่ย ส่งกำลังก็ออกมาใช้งานในเกียร์นะครับ เฟืองตัวหน่อยเดี๋ยวครับ อันนี้คือกำลังมาจากปั๊ม อันนี้ชุดเกียร์สามชั้นนะครับ ก็จะมีเฟืองตัวใหญ่นะครับที่กระจายกำลังสู่อ่าเพลาเส้นนี้นะครับนี่ มันจะอยู่นี่ครับต่อจากเฟืองตัวหน่อยนี่แหละ ว่าเฟืองตัวหน่อยนี่มามาจากปั๊มกระจายมาให้เพลาเส้นนี้ครับ มาให้เกียร์สามชั้นนะครับอ่าส่งกำลังต่อ สามชั้นก็สิกระจายมาให้ อ่ากระจายลงมาหาอ่าตัวนี้ครับผม ก็เป็นสูตรเกียร์สามชั้นด้วยกัน รับแรงของสามชั้นเนาะ ก็เป็นเกียร์ M เกียร์ M เกียร์ H แล้วก็เกียร์ L ครับผม ครับรับแรงมาจากสามชั้นตัวนี้ละ M H L ครับนี่สามตัวเนี่ย มันก็สิมาจับคู่กับตัวนี้แหละครับสามอันนี้ M H L คือกันครับครับมันสิมาอยู่ทางล่างกันนะ อ่า ส่วนอ่าเฟืองตัวเล็กก็จะเป็นสะพานส่งต่อนะครับทุกเกียร์เลยนะ รับแรงส่งต่อนะครับเนาะว่ายังไงว่ารับแรงส่งต่อ ส่งมาหาเฝ้าอ่าเฝ้าเบรกนะครับตัวนี้ นี่เฟืองตัวใหญ่นะครับ เฟืองตัวใหญ่จะเป็นอ่ากำลังของเพลาเส้นนี้นะครับ ก็คือเพลาเบรกนั่นแหละครับเอาไปใส่งานแต่ละครั้ง เออก็ใส่งานสู่ขางแล้วครับมันจะมาก่อกันอยู่นี่เนาะ มันจะมีเฟืองอีกตัวหนึ่งเฟืองเบรกครับ เฟืองปุดเบรก ครับประมาณนะ ผมเอ่อดูวิเคราะห์แล้วคือเฟืองเฟืองพวกนี้มันอยู่สูงครับระดับระดับสูง แล้วน้ำมัน น้ำมันมันก็จะมาอยู่ซูซีกันเนี่ยครับ ประมาณถ่วมเฟือง ในเมื่อน้ำมันขาดนะครับนี่มันมักจะมีปัญหานะครับในเมื่อน้ำมันขาดเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันขาดครับคันนี้คือน้ำมันขาด ผมวิเคราะห์เบิ่งแล้วน้ำมันขาดครับ ขาดตอนเร่งงานนะครับเพราะว่าซีลรั่วครับหนึ่งข้างนั้นนะซีลรั่ว อันนี้คือปัญหาครับ ซีลหัวมันกะน้ำมันขาดน้ำมันขาดกะเฮ็ดให้เฟืองสึกหรอครับพวกชุดบน ตัวเล็กนี่แหละครับ มันกะสึกหรอเร็วเนาะไม่มีน้ำมันเลี้ยง หรือว่าเลี้ยงน้อยนะครับ เฟืองกะบ่มีตัวใหญ่เด้อพี่น้องกะ ย่ามครับกะเบิ่งนำครับบ่ต้องเฮ็ดแห้งก็ได้ดอก <laughs> แต่นี่กระจายกำลังเลยครับนี่สามตัวนี่ส่งมาให้สามตัวนี่คือกัน ส่วนตัวน้อยๆเป็นเป็นตัวสะพานครับเนี่ย มันก็ดังหมดนะครับถ้ามันเป็นตามด หรือว่ามันจอยมีห้อยจอยมันแหลม ตัวนี้จะเป็นตัวรับแรงเป็นสะพานให้กับทุกเกียร์เลยเกียร์ เอ็ม เกียร์ เอช เกียร์ แอล เนี่ยจะส่งมาให้เฟืองตัวเล็กเนี่ยส่งมาให้ตัวนี้ ครับไม่เฟืองตัวนี้ ส่งกำลังมาสู่เพลาเส้นนี้นี่ครับ เพลาเส้นนี้ ก็สิมีเฟืองตัวหนึ่งมาประกบอยู่นี่ ส่งกำลังต่อลงมาหานี่นี่ครับเฟืองตัวนี้ กระจายกำลังสู่เฟืองตัวเล็กนี่ ส่งตัวไอ้ส่งต่อเพลาส่งต่อให้เพลาล้อครับ ไปใส่งานครับแท็กครับ หลักการทำงานมันประมาณนี้ครับไม่มีอย่างไรพี่น้อง รื้อเองรื้อได้ครับรื้อง่ายมากทำง่ายมากเกียร์รถ สำหรับ ของคูโบต้าครับแต่ว่าอะไรมันเพียงพี่น้องเอ้ย <laughs> ปัญหาคืออะไรครับผมราคาอะไรมัน ค่อนข้างจะ หนักหนาสาหัสอยู่ แต่ละตัวแต่ละอย่างเนี่ย ว่าจำเป็นกับต้องเฮ็ดแห้งครับผมหรือว่าพยายามตรวจเช็คน้ำมันครับ นี่มันขาด <coughs> น้ำมันขาดคือเป็นเรื่องเดี๋ยวได้เปลี่ยนลูกปืนอะไรรวมนี่ให้งานเขาพี่น้อง ส่วนเลี้ยวหลุดนี่เลี้ยวหลุดก็จะดูตัวนี้ครับ อันนี้คือเลี้ยวหลุดนี่ครับเบิ่งสังเกตเบิ่งมันมันบ่เป็นเหลี่ยมเลยพี่น้อง ถ้าไปเปลี่ยนใหม่ในศูนย์นี่ก็น่าจะมีหลักหมื่นนะ แต่ว่าของนอกน่าจะเจ็ดแปดพัน แต่คุณภาพไม่รู้ว่าคุณภาพมันจะเหมือนกันหรือเปล่า ที่แน่ๆไม่ไม่เหมือนอยู่แล้วหรอกครับมันบ่คือกันเนี่ยของศูนย์กับ ของนอกเนาะ ครับมันมันซี่ไว้ล่ะมัน มันบ่เป็นเหลี่ยมหรอครับ มันก็จะมีเครื่องตัวหนึ่งครับเดี๋ยวไปเบิ่ง มีเฟืองหนึ่งตัวครับตัวนี้ครับ สำหรับเฟืองตัวนี้ก็จะอยู่กับผ้าเบรกนะครับ นี่เป็นเฟืองผ้าเบรกครับพี่น้องผ้าเบรกก็สิมากออยู่นี่นะ อันนี้คือพูดง่ายๆก็เฟืองปลดเลี้ยวนั่นแหละครับ เฟืองผ้าเลี้ยว กับที่มาหลอกกันอยู่นี่ครับ นี่ครับ ในเมื่อมันไม่เป็นเหลี่ยมมัน มันก็เฮ็ดให้ลื่นครับมันมันเด้งออก ย่ำเฮาเลี้ยวมันเด้งออกก็เฮ็ดให้เลี้ยวหลุดครับผม แท็กสะดุดแท็กลั่นนะครับ อาสังเกตได้ง่ายนะครับถ้าไม่ได้รื้อก็สังเกตข้างนอกก็ได้ครับ คนขับนะครับนะ คนขับก้มหน้ามาซองเบิ่งเนี่ยครับซองเบิ่งตัวเตเนี่ย คันบ่มั่นใจว่าอันพวกสเตอร์มัน มันหลุดบ่เนาะถ้าบ่มั่นใจว่ามันเป็นน้ำหยังนะ วิธีเช็คก็สังเกตตัวนี้ครับมันดีดบ่ ก้มลงมาซองเบิ่งครับขับไปกับก้มซองเบิ่ง มันสิดีดตับแตับออกครับขามันเป็น ขางได้ขางหนึ่งแล้วครับเบิ่งเอามัน สังเกตเบิ่งเอา มันมีสองอันครับอีกขางหนึ่งก็อยู่ฝั่งนี้ ด้านซ้ายด้านขวาครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อันนี้ผมไม่มีตังค์เปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเจียเอา ก็เห็นในคลิปเสี่ยหมูครับหมูน้อยร้อยท่อนะ เป็นเจียผมกะเดี๋ยวลองไป ลองเห็ดเบิ่งกันเพิ่นครับ กะโทรไปจีโทรไปถามเพิ่นนี่ดอกเพิ่นให้เบอร์มาล่ะ เห็นเป็นว่าเพิ่นใส่งานมา สี่ร้อยกว่าไร่แล้วครับเพิ่นว่า กะยังปกติดีอยู่เนาะเพิ่นก็เจียเอาครับพี่น้อง นี่เป็นชุดผ้าเบรก ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ในจุดนี้นะครับ ชุดผ้าเบรก ปล่อยไปหลายงานแล้วครับ รถไม่ รถไม่พร้อมเลยพี่น้องปีนี้ ครับเฮ็ดเกียร์เดี๋ยวมื้อนี้สิเขาไป ไปซื้ออะไรไอ้เกียร์ในเรื่องหอนผิดเนี่ย เกียร์หอนเกียร์เกียร์หอนก่อนพี่น้อง ส่วนเลี้ยวหลุดมันมันยังไม่หลุดคันนี้ยังไม่หลุดครับแต่ผมจะเจียไว้นะครับ เพราะว่ามันได้รื้อแล้ว ก็เจียทั้งสองฝั่งแหละใส่หัวครับ อ่าเดี๋ยวจะมาสรุป ในคลิปหน้านะครับเนาะว่า ผมเปลี่ยนตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะเน้นอ่าพวกสะพานเกียร์นะครับ สะพานเกียร์ก็คือตัวนี้นะครับตัวเล็ก ส่วนมาจากปั๊มนี่ก็จะดูดูก่อนครับถอดออกมาดูก่อน พวกบ่พอเปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนครับ เพราะว่ามีแนวอื่นสิเปลี่ยนหลายอยู่พี่น้อง <laughs> งบประมาณผมมันต้องใส่หลายอยู่ พวกสกีก็จะเปลี่ยนใหม่หมดลูกปืนตัวนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เพราะว่าช่วงล่างนี่ผมเห็นเนี่ยครับมันเมื่อย ย่ำเปลี่ยนมามันเมื่อยครับ เฮ็ดยากผมว่า นี่ถอดมากก็เฮ็ดรถ ช่วงนี้ก็เขาว่อนเลี้ยงดอกครับว่อนมีเขาบันไดดอกลองละสามสี่ไร่หาไร่ ก็เขาด้นๆเทื่อครับงานก็ได้บ่ค่อยมีบันไดดอก เพราะว่าเขาดอบ่อนออกบันไดเนาะเจ้าดอ เอ้า ส่วนงานกระดันก็ ยังตัดส่งอยู่ครับตัดส่งด้วย พอมีส่งอยู่ สนใจก็ทักมาครับสอบถามได้ในเพจรถเกี่ยวข้าวน้อยอุบลราชธานีนะครับ โทรศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก เก้าครับผมนายที่เองครับ รับสายเนาะ เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะผมก็สิพยายามหาสาระดีๆมาฝากพี่น้องครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ